สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินแกงหน่อไม้แบบบ้านเฮาค่ะ เนี่ย แกงหน่อไม้ใส่หมูค่ะ แต่กินแต่แกงหน่อไม้แล้วฝรั่งว่าบ่มีโปรตีน ก็เลยต้องใส่หมูค่ะ มาเด้อค่ะ มามามาข้าวเหนียวก็มีเด้เนี่ย มาค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาแกงหน่อไม้กันค่ะ แกงหน่อไม้แบบบ้านเฮาค่ะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ แกงหน่อไม้ยายเสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่หมูใส่ยอดบักอื้อ บักอื้อฝรั่งค่ะ เห็นบ่เนี่ยยายนางก็เอามาจากบ้านยายนางแห้งแบบว่าปั่นผงมาค่ะ ไปไปค่ะ ไปกินนำกัน บ่มีหน้าก็มีข้าวเหนียวอยู่เด้ ฝรั่งก็มีแต่หน้าข้าวโอ๊ต อ้าคือแซ่บแท้วะ ผู้ใดเฮ็ดมาเนาะคือแซ่บแท้ <laughs> พริกล้อก็มีแน่น่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาชมคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ